ด้านในก็จะเสียไป
ใช่ค่ะท่อน้ำเลี้ยงอะเสีย
ท่อน้ำเลี้ยงท่ออาหารต่างๆ ก็จะเสียหาย แล้วก็ส่งผล ให้เราเห็นก็คือ เป็นใบแก้ว
ใช่
แล้วก็จะไม่ได้ผลผลิตเลย
กิ่งกรอบด้วย ไม่ได้อะ
หลังจากใช้ RD 251นะครับ ใบแก้วก็จะฟื้นฟูขึ้นมาเป็นสีเขียว แล้วก็ผลผลิตก็มีโอกาสที่จะให้
เก็บขายได้ค่ะ
เก็บขายได้
ได้ค่ะ
ต้นหนึ่งเนี่ย เท่าที่ผ่านมาเนี่ยขายได้เท่าไหร่
หนูไม่เคยคำนวณต้นแต่ว่าถามว่าใบแก้วอย่างเมื่อก่อนอ่ะไม่ได้ใช้ใบแก้วพอถึงเวลา5 เดือน5 เดือนกว่าๆเนี่ย5 เดือนนิดๆเนี่ยลูกจะแตก แต่ช่วงหลังที่ใช้มามันก็ห้า มันไม่แตก6 เดือนมา16 เดือนเนี่ยหนูก็เก็บได้
อ๋อ
ค่ะมันก็จะช่วยเรื่องผิวเรื่อง
ครับ
อะไรหลายๆอย่าง
ครับ ธรรมดาที่ลำไยก็ประมาณ7 เดือนเนาะ
7 เดือน6 เดือน20
ครับ
วันกำลังดี
6 เดือน20 วัน
ใช่
ส่งออกไปประเทศจีนใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ แต่จะมันก็มีต้นที่สมบูรณ์ที่เราไปดูได้
ครับ ที่โป่งน้ำร้อนนี่เป็นแหล่งผลิต ลำไยส่งออกใหญ่ใหญ่ ลำดับที่เท่าไหร่ไม่ทราบ
โป่งน้ำร้อนสอยดาวเป็นลำดับต้นๆของ
ลำดับต้นๆของประเทศนะครับ
ใช่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเนี้ยคือมันไม่ไหวแล้วต้น มันมีผลจากเคมีที่เราใช้มาเรื่อยๆค่ะ
เนื่องจากมีการใช้เคมีต่อเนื่องนะครับทำให้ต้นโทรม ให้ผลผลิต ลดลงเนาะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นสวนทุเรียนนะครับ
เดี๋ยวปีหน้ามาเจอเป็นสวน
ถ้าลำไยหมดไปแล้วเอาลำไยที่ไหนกินกันล่ะ
ก็หนูก็ปลูกทดแทนมันก็มีบางแปลงอ่ะหนูทำตอนนี้หนูทำอยู่3 แปลงแปลงนู้นแล้วก็แปลงนี้แล้วก็แปลงนี้แปลงนี้ต้น
มั่นใจไหมว่า ลำไยจะสร้างรายได้ ใกล้เคียงกับทุเรียน
ไม่อ่ะ
ไม่มั่นใจ
ไม่
ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่อ่ะตอนนี้30 บาท
จะขึ้นไหมคิดว่าจะขึ้นไหม
ตอนนี้ถ้าเป็นเดือนสิงหาเขาขึ้นอยู่ที่42 บาทเขาที่เขาซื้อกันอยู่ทั่วไปแต่ว่า
ครับ
เออ การเก็บอะค่ะปัญหาเรื่องการเก็บ
ครับ
มัน
ต้นหนึ่งนี่ได้ถึง20,000นะ
ลำไยใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่ถึงหรอกค่ะ
ต้นหนึ่งอย่างมากที่สุด
อย่างเงี้ยถ้าเกิดได้200 กิโลก็โลละ30 บาทเอง
3 2 6 6,000
ใช่ค่ะ อย่างเงี้ยจะได้สักกี่กิโลมันไม่เกิน30
ครับ ก็ ไม่มีแรงจูงใจที่จะปลูกลำไยนะครับ
ใช่ค่ะ อย่างเงี้ยเราถ้าต้นที่สมบูรณ์มันก็จะเยอะมันก็จะดก
ครับ
เนี่ยค่ะ ผิวมันก็จะสวยมันไม่แดงเวลามันเปลี่ยนสีผิวผิวมันจะไม่กระด้าง
ครับ ครับ
เพราะว่าหนูว่า อาดีมันช่วย ทำให้ผิวมันเหมือนแบบเซลล์ที่เหมือนที่ดรบอกหนู
แบ่งเซลล์
หนูไม่เข้าใจเรื่อง
ครับ
คำพูดของนักวิชาการแต่ว่าในความรู้สึกของเราที่ใช้จริงอะเรามีความรู้สึกว่า
ครับ ครับ
มันดีอะ
ครับ
คิดได้อย่างเดียวว่ามันดี
พูดภาษาตลาดก็คือ ช่วยขยายลูก
ใช่มันช่วยเรื่องเปลือกให้มันเหมือนแบบ
เปลือกแข็ง
ไม่จากที่มันกระด้างมันไม่กระด้างมันน่าจะกระด้างมันก็ไม่กระด้าง
ครับ
เวลาเปลี่ยน
เขาจะได้โตต่อได้
ใช่อะเวลามันเปลี่ยนสีผิวเงี้ยธรรมดาทั่วไปถ้าระดับ5 เดือนเงี้ย
ครับ
มันก็จะต้องแดงแล้วแต่อันนี้มันไม่แดงมันก็ยังเขียวมันก็ยังเป็นแบบเขียวใสๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาถ้าแดงก็ไม่ได้ตังค์เลย
ถ้ามันแดงมันก็มีโอกาสที่มันจะกระด้างแล้วมันก็ไม่โต
ไม่โตก็ไม่ได้ตังค์ <laughs> แล้วเอาไปทำอะไรกันล่ะ
ใช่อ่ะ มัน ก็ขายลูกร่วงอะราคาโล3 บาท
โอ้เนาะเกษตรกร
แย่มากค่ะ
นี่นะครับก็คือ ผลผลิตที่ไม่มีคุณภาพก็ทำให้ รายได้ของเกษตรกรลดลงนะครับ
ใช่
ขวดนี้สงสัยจะต้องให้ไว้แล้วมั้งเนี่ยเป็นรางวัลที่ดี
เป็นรางวัลที่ดี
<laughs> สำหรับในการให้ข้อมูลต่อ
เออ
เกษตรกร ที่สนใจพืชนะครับอันนี้ตัวอย่างนี้เราเทียบเคียงหรือว่า เล่าให้ฟังคือลำไยที่โป่งน้ำร้อนปัญหาที่พบเจอก็คือใช้เคมีมานานทำให้กิ่งและก็ท่อน้ำเลี้ยงท่ออาหารต่างๆเสียหาย
ค่ะ
เกิดเป็นใบแก้วขึ้นมานะครับหลังจากใช้ RD ก็ช่วยได้ ทำให้ผลผลิตเก็บเกี่ยวได้นะครับ ทำให้ใบแก้ว ให้ผลผลิตนะครับเหมือนมะละกอที่
เป็นโรค
บางที่เป็นโรคเป็นไวรัส
ค่ะ
แต่ว่าสามารถให้ผลผลิตได้เหมือนมันสำปะหลังที่เป็นโรค
ค่ะ
ไวรัสเหมือนกันใบด่าง แต่ก็สามารถให้ หัวที่ใหญ่อะไรได้ก็คล้ายกันนะครับ RD 251นะครับเป็นสารธรรมชาติ 100% ถูกหูถูกตาได้ใช้น้อยนะครับก็ โดยเฉพาะ คุณจันฉายนี่มีประสบการณ์การใช้ไม่ต่ำกว่า4 ปีก็ ยืนยันได้เนาะว่า
ยืนยันได้ว่าดีจริง
มันดีจริงแล้วก็ สำคัญเป็นตัวสำคัญที่ผลิตพืชเนาะ
ใช่อะ
เอาเข้าไปกำกับอย่างน้อย
ได้ทุกส่วนนะคะ ได้ทุกวิธีการใช้ ทั้งจะเป็นทางดินทางใบ
ครับ
ใช้ได้หมดแล้วก็ช่วยเรื่องเปลือกเรื่องเนี้ยสร้างเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เนื้อเนี่ยจะกรอบค่ะ
ครับ
ถ้าเราฉีดสม่ำเสมอแล้วฉีดเราใช้เนี่ยเนื้อเรากินคือลำไยเนี่ยถ้ากินของสวนที่ใช้อาดีกับไม่ใช้อ่ะเนื้อบางสวนเนี่ยเละแต่ของหนูเนี่ยเนื้อกรอบ
RD ครับ อืม เนื้อกรอบ
ค่ะ
เขาเอาไปแปรรูปด้วยเนาะลำไยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปทำอบแห้งอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้ทำน้ำลำไยสดด้วย
อืม
ทำลำไยแบบ มันจะบอกว่าไงอบแห้งสีทองก็มี แต่ว่า
อื ม
โดยหลักอะโดยตามความเป็นจริงอะคนส่วนใหญ่ก็อยากกินทุลำไยสดนี่แหละแต่ว่า
อืม
บางเจ้าพอเราแกะเข้าไปมันจะเป็นน้ำฉ่ำแต่ของเราเนี่ยน้ำไม่ฉ่ำมันจะแห้งแล้วมันจะกรอบ
อืม อืม
เคี้ยวแล้วมันจะได้แบบ
อ๋อ
คือมันดีอะ
ความหนึบ
ใช่มันกรอบ
ครับ
มันอร่อย
เขาเรียกว่าลำไยมีคุณภาพ อยู่ในตลาดยอมรับได้
ค่ะ
สร้างชื่อเสียงให้กับ วงการลำไยไทยนะครับ
ใช่อะ
ในการใช้ RD 2551เป็นตัวที่ทำให้เศรษฐกิจ แล้วก็ทำให้เกษตรกร ทำพืชง่ายขึ้น
ใช่ลดต้นทุนด้วย
โดย ลดต้นทุนด้วยอย่างคุณจันฉายบอกใช้ได้หลายรูปแบบก็คือนำไปใช้ฉีดพ่นกับ ปุ๋ย หมักเองหรือว่าปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีได้แล้วก็นำไปผสมกับน้ำหมักของที่ทำเอง
ใช่ ใช่ค่ะหนู
ก็ได้
ทำน้ำปลาหมักหนูก็ใช้
ใช่ น้ำปลาหมักนะครับท่านผู้ชมก็เป็น คล้ายๆคาร์บอกซิลิก ที่ให้ ออกซิเจนนะครับเพียงหนึ่งตัวนะครับก็เป็นสารประเภทมีไขมันโปรตีนมีสารอื่นๆอยู่แทบครบนะครับ น้ำปลาหมักแต่ปฏิกิริยาของเขาเป็นกรด คาร์บอกซิลิกที่ ให้ออกซิเจนเพียงตัวเดียว RD 251สามารถให้ออกซิเจนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นแอสปาติก สูตรนี้มีรายเดียวในประเทศนะครับทำงานวิจัย จากภาครัฐมาเรียบร้อยแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งจะช่วยให้เกษตรกรทำงานง่ายแล้วก็ อะไรเขาเรียกว่าได้กำไรเยอะ ปลอดภัยกับสุขภาพร่างกายด้วยแต่เนื่องจาก การ ธุรกิจค้าปุ๋ยค้ายาในประเทศไทยก็ <laughs> ทำให้เกิดปัญหาในการเผยแพร่ ในการยอมรับได้ช้าแล้วก็ได้น้อยเนื่องจากบุคลากรมีน้อยด้วยแล้วก็เกษตรกรเก่งๆที่จะสังเกตเนี่ย ก็มีจำนวน ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะ คุณจันฉายเนี่ยจะเป็นคนที่สังเกต หลังจากการใช้ RD 251เนี่ยมาเรื่อยเลย ก็เลยมีความมั่นใจเนาะมีความมั่นใจในการดูแล
ใช่ค่ะ
ลำไยของตัวเอง ทำให้ผลผลิตได้ทุกปีไหมครับ
หนูว่าลำไยออกดีทุกปี
ครับ
แต่เพียงแต่ว่ามีปัญหาเรื่องการเก็บ ลำไยอะทำออกมาดีทุกปี
อ๋อ
มีปีเนี้ยที่โซนใบแก้วที่หนักๆเนี่ยก็คือไม่ค่อยดี
ครับ ครับ
แต่ถามว่าถ้าโซนแปลงอื่นที่ใบสมบูรณ์อะลำไยหนูก็คือแบบนี้เลย
ครับ
ช่อใหญ่แบบนี้ อันนี้หนูแต่งแล้วนะคะเนี่ย
ครับ
อันนี้คือแต่งออกแล้ว
อ๋อ
เรามีการแต่งออกไปแล้ว เพราะว่าถ้าเราไว้ทั้งหมดมันไม่ไหว
ครับ แต่งเราเอาไว้กี่ลูกครับ80ได้ไหม
บางช่ออย่างเงี้ยก็เกินอย่างบางช่อนี้ก็เกือบถึง
มะ
บางช่อนี้ก็30มันมีสามแล้วแต่
ครับ
แต่ว่าเราก็มองสังเกตที่ช่อว่ามันถ้าก้านช่อมันใหญ่เราก็เก็บไว้ได้
ครับ ครับ
แต่ไม่เกินนี้ค่ะ น้อยมากที่จะถึง80
คือมาตรฐานก็คือ44ลูกเนาะ
เนี่ยไม่ 50พวกหนูชาวบ้านนะ
ที่ 50 ลูกเขา
เดี๋ยวมันสลัดอีกอะไรอีกเราก็ไม่รู้
ไม่ให้เกิน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะไม่ได้คุณภาพ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าของเราสามารถ
หนูเอาไว้ได้ถึง60-70ลูกหนูก็ไว้
สูงไปเลย
ใช่ค่ะ
40-50% นะครับ
ปีก่อน
ในการจำนวนนะ
ปีก่อนนี้คนเก็บมาหนูไว้อยู่ที่ประมาณช่อหนึ่งประมาณ70ลูก
ครับ
แล้วก็แต่งเองคนเดียวด้วย
ครับ
เขาก็บอกว่ามันโตได้ไงหนูบอกว่ามันโตแต่หนูก็ใช้คือใช้อาดีช่วยตลอดยันเก็บเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
คือแทนจิ๊บได้อะไรได้หลายๆอย่างเราก็ลดต้นทุนจากการที่เราจะซื้อจิ๊บมาฉีด
ครับ ครับ
แล้วก็ เหมือนสีผิวสวยอะ
อ๋อ
มันจะเหมือนกับทำให้สีผิวเราอะจากธรรมดา5
อืม
เดือนมันจะมีการเปลี่ยนสีผิวเงี้ย
ครับ
ของเราก็คือเปลี่ยนแต่เปลี่ยนน้อยเปลี่ยนแบบไม่แบบเหมือนไม่ผิดตาอะไรเงี้ย
อืม ขนาดลูกล่ะครับมีความใกล้เคียงไหม
ขนาดลูกพอเวลาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะไล่ลูกเสมอกันเรื่อยๆค่ะมันจะช่วยมันจะคือมันจะไม่แบบเหมือนทำงานแบบทีเดียวเห็นผลชัดเจน100%แต่ว่าการที่เราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย
เออ อืม
ลำไยหนึ่งช่อเนี่ยมันมีสามดอกนะ
ครับ
ดอกออกมาสามรุ่น
ครับ
มันจะมีดอกที่หนึ่งดอกที่สองและดอกที่สาม
ครับ
แต่พอหลังจากเราใช้เราฉีดยาไปเรื่อยๆดูแลไปเรื่อยๆเนี่ยอาหารสมบูรณ์เนี่ย
ครับ
สามดอกที่ไล่ๆกันเนี่ยเขาจะโตเสมอกัน
ครับ ทำให้ลำไย3รุ่นมีการไล่กันทัน
ใช่ค่ะ
เป็นไซส์เดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นยังทำให้ผิวสวยและ
ใช่
ไม่เปลือกไม่แตกไม่เน่าเป็นจุดๆใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะไม่มันจะคือท็อปจะไม่ค่อยเข้าเมื่อมันสมบูรณ์มันก็ไม่มีท็อป
เออ อ่า
แต่ถ้าเกิดตราบใดถ้ามันไม่สมบูรณ์มันบกพร่องปุ๊บมันก็ท็อปมันก็เข้า
โรคที่พบในผลเน่านี้ก็คือท็อปใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะท็อปน้ำตาลท็อปเป็นด่างเป็นจุดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นจุด
ค่ะแล้วมันก็แตกเยิ้ม
พอ แตกเยอะพอฝนมาก็แตกเลย
เน่าไปเรื่อยลามไปเรื่อย
พอมีเริ่มมีความหวานปุ๊บแตกง่ายเลย
ใช่ค่ะเปลือกก็บางนะถ้ามันแตก
แต่ อันนี้เปลือกหนาด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่แตกด้วย
ใช่ค่ะมีน้องอีกคนหนึ่งที่ใช้อ่ะ <coughs> อันนั้นนะเขาใช้เยอะ
นะครับ ครับ ครับ ครับ
เขาใช้ปีที่แล้วเขาใช้ในสวนลำไยเขาจะอยู่โซนกบิน
ครับ
เขาก็อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เคยสั่งให้เขา
ครับ
เขาใช้ถัง1,000 ลิตรหนึ่งอ่ะ
ครับ
เขาใส่2 ขวด
ครับ
แล้วก็ฉีดลำไยปีที่แล้วลำไยเขาได้300
ครับ
กว่าตัน แต่ปีเนี้ยเหมือนแบบว่า เขาไม่เหมือนแบบว่า ยังไงดีอ่ะเขาคือเมื่อก่อนสหกรณ์ยังมีเนาะตอนหลังไม่มี
อ๋อของขาดของขาด
แล้ว ใช่ของมันขาดแล้วตอนนี้มันมีแล้วแล้วชาวสวนบางคนคนอื่นๆที่ว่ามีปัญหาตอนที่ทำดอกเนี่ยเหมือนที่หนูบอกแล้วว่า
ครับ ครับ
พอเวลาดอกมันมามันแข็งนะมันเจอยาบางตัวที่แรงหรือว่า
ครับ
บางทีการตัดใบที่มันมีปัญหามันที่มันแรงอ่ะมันก็ทำให้ยอดต้นไม้เราอ่ะมันแข็งมันแดงแล้วมันก็จะเหมือนแบบส่งตัวไม่ได้แต่เราใช้อันนี้ละ
ครับ
ช่วยคลาย
ครับ
ยอดมันก็จะใสออกมาหลายๆคนใช้แล้วก็ ได้ผล
ครับ
แล้วก็อยากใช้ เลยก็เลยหาทางเอามาใช้ให้
<laughs> คุณจันฉายก็มีการสืบค้นนะครับ
ค่ะ
ในอินเทอร์เน็ตนะครับก็สืบค้น
ใช่ค่ะ
ได้เบอร์ผมมานะครับ 0863280914 นะครับก็ แกก็
ฮัลโหลจ้า
สืบค้นจนเจอ
จ้ะ
เพราะว่าของที่สหกรณ์โป่งน้ำร้อนขาดนะครับเนื่องจาก
พี่เอายอด75%
ผิดพลาดทางเทคนิคในระบบการขาย <laughs> นี่นะครับ ทุเรียน ไม่ว่าทุเรียนหรือว่าลำไยนะครับก็จะส่งผล ทางคุณภาพ นี่เกษตรกรจะจ้องมองเป็นพิเศษก็จะมีความเข้าใจเป็นพิเศษนะครับ
ใช่
เนื่องจากตัวนี้มันทำเงินนะครับส่วนอื่น ดีขึ้นไหมครับพวกรากพวกใบไม้ที่ร่วงหล่น
มันมีการย่อยของหนูจะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยนะเนี่ยหนูไม่ฉีดเลยแล้วหนูก็
ลำต้น ช่ วยย่อยได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สังเกตจากอะไรครับที่มันย่อยได้
พอเวลาเราอยู่ในโคลนเนี่ย
ครับ
ดินเราจะนิ่ม
ครับ
แล้วใบเนี่ยเราไม่เคยเอาไปทิ้งที่อื่น
ครับ
พอเราใช้คนตีหญ้าตีใบพวกนี้มันก็จะย่อย
ย่อยง่าย
พอมันใช่ค่ะแล้วเสร็จแล้วดินหน้าดินมันก็จะมีนะมีไส้เดือนมีอะไรโดยที่เราไม่ต้องหาตัวนั้นมา
มีพวกไส้เดือนมีตัว
ใช่ค่ะ
อะไรขึ้นไหม
มีค่ะมีไส้เดือนมีขุดไปเนี่ยก็เจอค่ะแต่เราเพราะ หนึ่งเราไม่หนูไม่ได้ใช้ ไกลโฟเซตหรือว่ายาฆ่าหญ้าฉีดหนูจะตัดเอาตลอดแล้วเมื่อก่อนเนี่ยคือใช้คนทำโคนคือถอนตอนหลังมาเนี่ยไม่ใช้แล้วค่ะใช้ตัดเอาอย่างเดียวแล้วก็
ครับ ตัดเอาเลย
ตัดทุกอย่างแล้วก็พอมันโดนใบมีดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะย่อยแล้วพอเราใช้ฉีด
ย่อย อาดี
อาดี
พ่น
พ่นเข้าไป กับน้ำหมักที่เราทำเองเพื่อช่วยหลายๆอย่างมันก็จะค่อยๆมันก็จะย่อย ในแปลงตามร่องเนี้ยค่ะ
ครับ
ดินจะไม่เหมือนที่อื่น ถ้าเป็นบางแปลงมันนุ่มอะ
นุ่ม
ในร่องเนี้ยค่ะ
ครับ
เราไม่ใช้อย่างเงี้ยพอหญ้าเราตัดไปมันก็ย่อยสลายมาเป็นปุ๋ยให้กับ
ครับ ครับ
ตัวไส้เดือนอะไรเงี้ยมันก็ทำมาเรื่อยๆมันต้นไม้มันก็มากินหนูเข้าใจไปแบบนั้น
นี่แหละครับก็คือ
<coughs>
มีหลายคนว่าทำไมไม่ใส่ปุ๋ยนี่แหละครับเป็นปุ๋ยเขาเรียกปุ๋ยพืชสดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใบนี่เขาก็เรียกปุ๋ยหมักนะครับ หลายวิธีเลยที่เกษตรกรปล่อยปละละเลยก็จะทำให้เป็นโรคราเนาะ
ใช่
ทำให้โรครากเน่าโคนเน่าแต่มี RD251 ช่วยในการควบคุมระบบนะครับทุก7 ถึง 15 วันก็ควบคุมระบบ
ค่ะ
นอกจากนั้นเราก็ใช้ปุ๋ยทำเอง
ใช่
ปุ๋ยปลาปุ๋ยอะไรฉีดลงไปเลยครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดเป็น เขาเรียกว่า หัวเชื้อในการย่อยสลายได้เร็วขึ้น
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ก็เป็นประโยชน์สำหรับรากส่วนลำต้นล่ะครับลำต้นรู้สึกว่าจะผ่องใสใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอย่างถ้ามันไม่เป็นใบแก้วเงี้ยมันก็แข็งแรงค่ะ
ไม่เป็น
เพราะเวลาเราฉีดเราก็ฉีด
ตะไคร่น้ำ
เราฉีดเราก็ฉีดต้นด้วยเราฉีดเราก็ฉีดต้นด้วย
เนี่ย คุณจันสายเขาไม่เป็นตะไคร่น้ำอีแปะอะไรต่างๆ ไม่มาลุมเนาะ
ถ้ามันนั่นมาเราก็ดึงออกเขาก็จะไม่เป็น
เราฉีดต้นด้วยไหมครับ
ฉีดค่ะ
นี่แหละ นะครับลำต้นเปลือกอะไรต่างๆดูใสสวยนะครับเซลล์ ออกมาแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีการเจริญเติบโตทางกิ่งนะครับเขา
อืม
อ้าไอ้พวก เปลือกเซลล์ตายเนี่ยเขาดันออกมาทดแทนนะ
ค่ะ
เนี่ย
อืม
เซลล์เป็นเขาจะเกิดขึ้นมาเต็มไปหมด ท่อน้ำท่ออาหารเขาก็จะวิ่ง
ถ้าใบสมบูรณ์แบบนี้ท่อน้ำเลี้ยงเขาก็จะไม่ดำ
มันจะ ครับ นี่แหละครับก็คุณจันฉายก็ เอาคุณภาพของลำไยสำเร็จแล้วแต่ราคาไม่สำเร็จด้วย
ไม่สำเร็จ คนเก็บก็ไม่สำเร็จ
<laughs> ราคาขึ้นอยู่กับกระแส ตลาดแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ราคาลำไยไม่ได้เรื่องเลยตอนนี้ไม่รู้จะเอาหน่วยงานไหนมาช่วย
ครับ
หมดปัญญาชาวสวนแย่
คุณจันฉายใช้
ยิ่ง
ปุ๋ย อะไรเขาเรียกปุ๋ยหมักปุ๋ย เคมีปุ๋ยอะไรเนี่ยประมาณกี่กิโลต่อเดือนครับ
หนูใส่ปุ๋ยเนี่ย ไม่เกิน15 วันต่อครั้งที่ใส่
อืม
10 วันถึง15 วันต่อครั้ง
ครับ
ใส่ส่วนใหญ่แล้วจะใช้อินทรีย์
ครับ
ใช้ พอดีตัวเองอ่ะเหมือนมี
ครับ
ได้โอกาสจากพระอาจารย์ได้ใช้ได้เป็นตัวแทน
ครับ ครับ
ของบริษัทปุ๋ยที่เอามาให้เกษตรกรใช้ถูกปุ๋ยอินทรีย์ตันละ5,000
ครับ ครับ
นี่มันก็ลดต้นทุนได้
อื
พอเราใส่ไปเราก็เวลาเราฉีดโคนเนี้ยเราก็ใช้
ม
RD ฉีดคู่กับปลาหมัก
ครับ
มันก็จะมีน้ำหมักบางตัวที่เราใช้เองเราก็ใช้คู่กันเราก็ฉีดไป
ครับ
ส่วนเคมี จากเมื่อก่อน คือเคยใช้10 ไร่เนี่ยเคยใช้เคมีถึงห้าลูก5 กระสอบ
ห้าลูก ครับ
แต่ตอนเนี้ยใน10 ไร่นะใช้เคมีกระสอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ใช้อินทรีย์เป็นหลัก
ครับ
ค่ะใช้แบบนั้น
ใส่ทุก15 วัน
ไม่เกินนั้นอาจจะบางทีก็
อินทรีย์
ใช่ค่ะ หนูจะใส่ลักษณะ
โลหนึ่ง2 โล
มากกว่ามั้งคะ
มากกว่าโย
เอาที่เราสบายใจเราคิดว่าหวานให้เตียวว่าทรงพุ่มใช่ค่ะ
หวาน หวานให้ทั่วว่างั้นเถอะ
แล้วเราก็อ่อย
เรา บางๆเนาะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็อ่อยเคมีไปนิดนึงอย่างอินทรีย์อย่างเงี้ยต้นทรงพุ่มขนาดเนี้ยหนูจะหว่านประมาณ12
ทุก อืม
กรัม
ครับ
12 ถึง 13 กรัมถ้าใหญ่ก็คือมากกว่านี้ถ้าเล็กก็ลดหลั่นลงไป
ครับ ครับ
แล้วเราก็ใช้เคมีไม่เกิน3ไม่เกิน4 กรัม
ครับ
ต้นใหญ่ถ้าต้นเล็กก็กรัมเดียว
ครับ
จากเมื่อก่อนเราหว่านไปเถอะ10 กว่ากรัม เดี๋ยวนี้เราหว่าน
ก็จะเห็นขาวเต็มไปหมดเลยอืม
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นแบบนั้นเราก็จะใช้เคมีรอบเป็นรอบจะไม่ใช้ทุกรอบ
อืม พอเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ทำให้กิ่งอะไรต่างๆฟื้นฟูด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าใช้มากๆเกินบางทีมันก็เสียหายเป็นใบแก้วอย่างที่พูดใช่ไหม
มัน ใช่ค่ะมันมีอยู่เจ้าหนึ่งที่ใช้แต่เคมีเลยเขาไม่ใช้อินทรีย์ ลำไยเขาต้นหนึ่งแค่ไม่ถึง20
อืม
ปีของเขาเหลืองทั้งแปลง
อืม
เดี๋ยวหนูจะไปแนะนำให้เขาใช้ตัวเนี้ยเพราะว่า
ครับ
RD เนี่ยเวลาเราทำใบอ่ะ
ครับ
ใบจะแตกเร็วมาก
ครับเร่งในการแตกตาสร้าง กระตุ้นฮอร์โมน
อืม
กระตุ้นฮอร์โมนออกซิน ให้แตกตาได้เร็วนะครับ
ค่ะ
ลดการแตกตาข้างก็ ทำให้ยอดอะไรต่างๆสวย
เพราะปีที่แล้วอ่ะหนูฉีด
ตาสวย
ปีที่แล้วหนูฉีดไปอ่ะใบเพแบบเนี้ยยอดใหม่มาแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าเราจะทำใบเร่งทำใบอ่ะต้นไม้อ่ะเราใช้อันเนี้ยเป็นหลัก
ครับฟื้นฟูสะสมอาหาร
ใช่แล้วมันก็จะแตกเร็ว
อืม อืม
เราก็จะทำใบได้ตามที่เราต้องการ
อืม
เหมือนระยะเวลาจากที่เราไม่ฉีด RD อย่างเงี้ย
ครับ
เราฉีดตัวอื่นไปมันก็จะช้าจนกว่ายอดมันจะแก่จัดเต็มที่มันถึงจะแทงแต่ถ้าเราใช้ RD ไปอ่ะพอใบมันเขียวสมบูรณ์เนี้ย ช่อยอดใหม่มันเดินเลย มันได้เร็ว
ในการสร้างใบกี่ชุดครับส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นของหนูอ่ะหนูปล่อยให้มันแก่เนี่ยสองใบ
ครับ
ใบที่สองเนี่ยพอมันแก่จัดเต็มที่อ่ะมันแทงตาแทงดอกแทงใบมาใหม่เนี่ยหนูฉีดสารเลย
ครับ ครับ
เพราะว่าพอเราฉีดสารไปได้10 กว่าวันเนี่ยใบอ่อนแตก
ครับ
มันก็ได้สามยอดพอดี
ครับ
แล้วมันก็จะมีดอกตาม
โพแทสเซียมคลอเรตใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โพแทสเซียมคลอเรตใช้อัตราเท่าไหร่ครับฉีด
ถัง1,000 ลิตรหนูใช้25 กิโล
25 กิโลฉีด กี่ครั้งถึงจะออก
หนูฉีดทางดินแค่ครั้งเดียว
ทางดินนะ
ค่ะ
ไม่ได้ให้สัมผัสใบ
ถ้าทางใบใช้แค่ สองขีดรอบแรก
ครับ
แล้วก็ใช้ RD ด้วยนะคะใช้ทุกครั้ง
ครับ
RD
ครับ
แล้วก็รอบที่สองก็โลครึ่ง
ครับ
รอบที่สามก็โลเดียวแล้วก็หยุดสารเลย
ครับ ถ้าปล่อยให้เป็นไปตาม ฤดูกาลนี้ก็คือมกราใช่ไหมฮะ
ฤดูกาลที่นี่มันอากาศไม่แน่นอนไม่ออก
ครับ
ยาก
อ๋อ ต้องใช้เทคโนโลยีทางการเกษตรเข้าช่วย
ใช่
มีการใช้โฉบสารนะครับ
ใช่ค่ะถ้าไม่ใช้สารมันก็ไม่อยากออกออกมามันก็ไม่เสมอเพราะว่าเคยมีแปลงที่เช่าใหม่อะ
อ๋อ อืม อืม
เขาออกมาแต่ว่าพอ มันเหมือนออกมาแล้วมันไม่สวยค่ะ
ครับ
ออกแบบออกนู่นต้นนี่ต้นอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่ตรงตามที่ตลาดต้องการราคามันก็ไม่ได้หนักกว่าเก่าอีก
ครับ ครับ
ก็เลยลงทุนแต่ว่าเราใช้สารจากเมื่อก่อนที่ทำใหม่ๆใช้สารถัง1,000 ลิตรหนึ่ง50 กิโลเลยนะ
ครับ
ลำไยเนี่ย
ครับ
เพราะความที่ว่าเราไม่รู้ ใช้50 กิโลเลยฉีด1,000 ลิตรเนี่ยฉีดไปเลยคำนวณต้นด้วย
อืม
เราไปทุนเราไปจมอยู่กับสารลำไยเยอะพอตอนหลังมาก็มาปรับใช้เราก็หาวิธีเอาเรา
อืม ครับ อืม
ทำลงดินหนูก็ใช้ RD ด้วย
ครับ
เพราะว่ามันเหมือน <laughs> เรามีความมั่นใจมั้งเราก็เลยใช้
ครับ
ก็ใคร
มั่นใจเกิดจากการเห็น หลังจากใช้อยู่ตลอดเวลาเห็นข้อดีมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะใช่อ่ะ มันความเปลี่ยนแปลงของต้นพืชอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเหมือนแบบ
อืม ครับ
มันถ้าเราไม่ใช้เหมือนเราขาดอะไรไปอย่าง
ครับ
แล้วต้นไม้เราก็เออมันแปลกตามันเปรียบเทียบแปลงอื่นๆมันก็ผิดกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คนเก็บเขาก็บอกว่าเออผิวลำไยสวยนะ
ครับ
ลำไยถึงจะเป็นใบแก้วแต่ลำไยดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือพอคนมาเก็บพูดแบบนี้เราก็รู้แล้วว่าเออพอตัวอื่นที่อื่นเขาก็ใช้แต่คนอื่นเขาไม่ได้ใช้แบบเราคือเขาไม่ได้ใช้
อืม
RD แบบเรา
ถ้าปีหน้าใบแก้วหายจะเอาลำไยไว้ไหม
ปีหน้าใบแก้วหายเอาไว้ไหมโซนที่เอาไว้ได้เอาไว้โซนถ้ามองว่าเอาไว้ไม่ได้ก็คือโค่นออกก่อนแต่จะปลูกทดแทน
เออ ครับ
ก็คงไม่ทิ้งหรอกค่ะลำไยแต่ว่าก็มีทุเรียนบ้าง
เออ ครับ
ค่ะ
มั่นใจว่าสักวันหนึ่งลำไยคงจะราคาดี
ใช่เอาขอให้เป็นอย่างนั้น
เพราะว่าเขาเป็นยาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นยาแล้วก็แปรรูปน้ำอะไรได้
แต่ว่า <coughs> ถ้าจะให้ดีหนูว่านะเขาต้องแบบปลอดคือเหมือนเกษตรปลอดภัย
อืม
ค่ะ
กิน บางทีเขาบอกว่ากินลำไยแล้วร้อนในมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยนะ
ใช่อะ
แล้วก็
แต่บางส่วนเขาบางส่วนเขาบอกว่า
อบ อืม
เขากินบางส่วนนะอย่างหนูว่าไปกินของคนอื่นอะ
อืม
ในลูกลำไยอะในเนื้อลำไยมันจะมียาฝังอยู่แต่ของเราที่ทำมาหลายๆปีเราไม่เคยเจอ
ครับ ครับ
ฉีดผักก็ดี
คุณภาพเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเข้าปากปุ๊บกัดปุ๊บก็จะเป็นตุ่มเลยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
เขาอบกำมะถันกันเนาะ
ใช่ค่ะ
กำมะถันก็รู้ๆอยู่ก็ทำให้ เซลล์ฆ่าเซลล์ด้วยนะครับ
อาดีเนี่ยหนูฉีดผักเลยนะก่อนหนูทำผักอินทรีย์
ครับ ครับ
คือก่อนตอนนี้ก็ทำอยู่แต่ว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยเราหยุดหนูก็ใช้ตัวเนี้ยฉีดเพราะว่ามันเป็นอินทรีย์ค่ะ
ครับ
หนูก็เลย
โตเร็วดี
ใช่ค่ะ
อืม
ผักกรอบ
ผักกรอบด้วย
ค่ะ
เอาไปแช่ผักด้วยนะครับลอง หลังเก็บเกี่ยวอ่ะเอาไปแช่สัก20
ค่ะ
นาที1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะครับเอาไปแช่
1 ซีซีอ๋อค่ะได้
ก็จะทำให้อยู่นาน
เป็นความรู้ใหม่เพราะว่า
ครับ ครับ
ของหนูอะผักอินทรีย์ของหนูมันเป็นผักอินทรีย์ของ PGS
ครับ ครับ
ได้รับใบรับรอง
ครับ
มีตัวเองอะใช้ปลูกผักเป็นหลักก็ใช้ตัวนี้แหละ
ครับ เราแช่ RD 251อะไรอ่ะ1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรเราแช่20 นาที
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ เอาไปแช่ในน้ำส้มสายชู1 ลิตรครึ่ง แล้วก็แพ็คเลย
1 ลิตรครึ่งคือน้ำส้มเพียวๆหรือว่าใส่น้ำ
นั่น 1 ลิตรครึ่งต่อน้ำ200 ลิตรแช่เลย
อืม
แช่ปุ๊บแล้วก็ หมาด ใส่ถุงเลยเข้าห้องเย็น ก็จะเก็บได้นานก็จะไม่มีเชื้อราเลย แล้วก็ส่งขึ้นห้างเลยนะครับ
อืม เนี่ยเพราะว่าตอนเนี้ยทางกรม
อืม
ของกรมพัฒนาที่ดินน่ะเขาก็ส่งเสริมเขาคือใบรับรองได้มาแล้วแล้วเกษตรกรก็มีน้อยเนาะอย่างตัวหนูเองหนูทำถ้าสมมติว่ามันสามารถหาวิธีการจัดเก็บให้มันอยู่ได้นานผักสดเสมอเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราก็มีโอกาสได้เข้าไปส่งในโรงพยาบาลแล้วก็ห้าง
ใช่ ถ้าเราใช้พวกคลอรีนพวกอะไร จะชอบเป็นเชื้อราเพราะเชื้อราเขาจะสู้คลอรีน
อืม เป็นความรู้ใหม่เลยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาไม่รู้นะเพราะ
ครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวคุยกันเรื่อยๆ
ค่ะ